สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะพี่ๆค่ะมีพระบ้านนะคะสวยๆมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะ สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สองค่ะพี่ๆจ๋า ไอ ดี ไลน์ นะคะจะเป็นต้นนุ่นนะคะแล้วตามด้วยสองห้าสามศูนย์นะพี่ๆนะ ทางร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะพี่ๆจ๋า ยังไงนะคะร้านของเราฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาด อี พี ต่อต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่าวันนี้นะคะร้านของเรามีภาพมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเยอะแยะเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูกันไปเรื่อยๆนะคะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะถูกใจองค์ไหนก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแต่อย่าถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถอ่าแอดไลน์น้องมาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนร้านของเราด้วยนะคะพี่ๆค่ะมีแต่ผ้าอ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยเนาะรายการแรกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่ๆขาเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่ๆขาพิมพ์สี่เหลี่ยมเนาะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะพี่ๆขาดูนะคะดูนะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่ๆขา นี่นะคะมีเส้นขนแมวนะคะดูนะพี่ๆจ๋าดูนะคะนี่นะนี่ขอบด้านข้าง สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขาดูนะจ๊ะ นี่เนาะ เป็นเนื้ออากระไหลทองนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะนี่ นี่นะคะจะมีเส้นขนแมวเนาะนี่ สวยๆเลยดูนะ รายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อช้างนะคะวัดเขียนเขตนะพี่ๆค่ะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆจ๋าปีสองสี่ เจ็ดสามนะพี่ๆค่ะนี่นะคะตัวหนังสือคมชัดเลยนะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะจะเนี่ยเป็นพระปิดตานะปิดตาอยู่ด้านหลังพี่ๆจ๋านี่นะคะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย นะคะดูขอบด้านข้างนะพี่ๆจ๋าคมชัดเลยนะคะสวยเลยนะพี่ๆขารายการนี้นะน้องขอที่ห้าร้อยบาทกับพี่ๆขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรูปหล่อนะคะรูปหล่อหลวงพ่อโมจากพี่ๆขาวัดจันทนารามนะนี่ สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ๆขา นี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อโมนี่นะคะเก่าๆเลยสวยๆเลยพี่ๆจ๋าดูด้านหลังเนาะ รายการนี้จะเป็นปีศูนย์สามนะพี่ๆขาเนี่ยค่ะจะบรรจุนะคะ นี่ อัฐินะไว้ที่ก้นนะคะพี่ๆขาจะเป็นก้นอัฐินะพี่ๆขาสวยเลยนะคะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่ๆขานี่ สวยเลยพี่ๆดูนะนี่ตัวหนังสือนะคะ คมชัดเลยนะพี่ๆขาคมชัดเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวหนังสือคมชัดเลยสวยเลยนะคะพี่ๆขา ดีนะหูห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะนี่นะดูนะ ดูขอบด้านข้างค่ะพี่ๆขาสวยเลยนะคะดูนะ ดีนะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆขานี่นะหน้าสวยๆเลยจ้ารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระนะคะยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆจ๋าวัดสุทัศน์นะอืม นี่นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่ๆจ๋าเนื้อชินตะกั่วเนาะวัดสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยนะพี่ๆขา นี่นะคะสวยเดิมเลยนะดูนะคะ นี่ดูขอบด้านข้างนี่มาแบบคมๆกันเลยนะ สวยเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทจ้ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ่มค่ะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแจ่มนะคะ นี่ หลวงพ่อแจ่มสวยๆเลยพี่ๆขาเหรียญสวยๆเลยนะ นี่นะ เหรียญหลวงพ่อแจ่ม แจ่มสมชื่อเลยพี่ๆขาเหรียญสวยมากเลย ปีศูนย์แปดนะพี่ๆขานี่ วัดวังแดงเหนือจะเป็นด้านหลังจะเป็นหลังสิงนะพี่ๆขานี่ดูเส้นขนแมวนี่เห็นเด่นชัดเลยนะ นี่นะคะหูห่วงปิ้นๆเลยนะคะพี่ๆจ๋านี่เส้นขนแมวเห็นเลยนะเด่นชัดเป็นหลังสิงสวยๆเลยพี่ๆขา นี่นะ ดูด้านหน้านะคะสวยเลย นี่นะ รายการนี้นะคะพี่ๆขารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพจ้ะพี่ๆค่ะ นี่นะ อัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขานี่เก่าๆสวยๆเลย นี่ หูกลางๆกันเลยนะคะพี่ๆขานี่เนื้อสวยๆกันเลยนะคะขนาดมองอ่ะทะลุ กรอบก็ยังสวยเลยนะนี่นะคะ นี่นะอัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะน้องขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อคูณสวยๆเลย นี่นะคะ มีจานด้านหน้านะคะพี่ๆขาซ้ายขวาเลยนะเนี่ยเห็นเด่นชัดเลยจะตอกโค้ดนะคะไว้ที่สังคตินะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ นี่นะปีหนึ่งเจ็ดนะเหรียญนี้จะเขียนด้านหลังไว้ว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่ๆขานี่ดูตัวหนังสือเนี่ย คมๆชัดๆกันเลยนะคะตัวหนังสือชัดๆเลยนะดูหน้านะคะพี่ๆขาสวยเดิมกันเลยนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะรายการนี้นะคะน้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อห่วงนะคะหลวงพ่อห่วงวัดท่าในนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีสองสี่แปดสี่นะเป็นเหรียญเสมานะหลวงพ่อห่วงนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะด้านหลังยันสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดง อ่าสวยๆกันเลยพี่ๆค่ะดูนะคะดูนะนี่ นี่นะคะ รายการนี้นะน้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จ้ะพี่ๆค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้ออ่าทองแดงลมดำเนาะปีหนึ่งแปดพี่ๆจ๋าปีหนึ่งแปดนี่ นะคะด้านหลังนะคะจะเป็นยันแปดทิศนะพี่ๆขาดูนะ นี่นะ สวยๆกันเลยเก่าๆเลยนะคะดูขอบด้านข้างพี่ๆขาเก่าแต่สวยนะพี่ๆขาเก่าแต่สวยเนาะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพรมสี่หน้านะคะเหรียญพรมสี่หน้านะคะอ่าอาจารย์เฮงนะคะไพวันนะคะพี่ๆขา อ่าเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์อาร์มนะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ เหรียญพรมสี่หน้าอาจารย์เฮงไพวันนะคะดูนะพี่ๆจ๋า นี่นะปีสองสี่เจ็ดสี่นะ นี่เป็นพิมพ์อาร์มนะคะ หรือเรียกอย่างว่าเหรียญอาร์มนะคะโล่ใหญ่อาจารย์เฮงไพวันนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะนี่เงาเงากันเลยนะ นะคะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมนะพี่ๆจ๋า เหรียญนี้จะเขียนว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆขา นี่นะ นี่นะ สวยเลยนะ ปีหนึ่งแปดนะพี่ๆขาเขียนด้านหลังไว้ว่ารุ่นสุดท้ายนะคะเป็นนี่นะคะหลังด้านหลัง นี่นะพี่ๆจ๋าดูนะคะหูห่วงห่วงนะคะ หูปิ้นปิ้นกันเลยนะคะจะมีเนื้อเกินออกมานะคะพี่ๆขา นี่นะสวยเลยนะนี่เดี๋ยวน้องตีกล้องให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะเห็นเด่นชัดกันอยู่เนาะ นะคะรายการนี้ค่ะพี่พี่ขาน้องขอที่ห้าร้อยบาทจะพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นชินราชนะคะชินราช อินโดจีนนะคะวัดสุทัศน์จ้ะพี่พี่จ๋านี่ นี่นะคะจะเป็นพิมพ์นะคะต้อบัวเล็บช้างนะพี่พี่จ๋านี่นะคะปีสองสี่แปดห้าค่ะพี่พี่ขาดูนะ เก่าๆกันเลยนะคะพี่พี่ขาเก่าๆสวยๆนะใต้ฐานจะตอกสองโค้ดนะ จะเป็นสองโค้ดที่ใต้ฐานนะคะพี่พี่ขาสวยเลยนะคะพี่พี่จ๋าเก่าๆกันเลยนะ นี่นะคะอ่าชินราชอินโดจีนนะคะพี่พี่ขานี่ดูซ้ายดูขวาซุ้มใหญ่ๆเลยนะคะพี่พี่ขานี่นะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะพี่พี่ขาด้านหลังจะเป็นพิมพ์ อ่าหลังยันเบี่ยงนะพี่พี่ขา นี่ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ปีสองสี่เจ็ดสองนะ เก่าๆนะคะเนี่ยดูด้านหลังนะคะหลังจะเป็นยันเบี่ยงนะพี่พี่ขาเนื้อทองแดงเนาะสวยๆเลย นี่นะคะดูด้านข้าง ดูตรงไหนก็สวยค่ะพี่พี่ขารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โอภาสีนะคะวัดพุทธบูชานะคะพี่พี่ขา นี่ หลวงปู่โอภาสีดูนะสวยๆเลยพี่พี่ขาดูด้านหลังเนี่ยจะมีออ่างนะคะตัวใหญ่ๆนะคะอยู่ด้านล่างหลังเหรียญ ปีสองสี่เก้าหกพี่พี่จ๋านี่ด้านหลังจะมีพระยานาคนะคะสองตัวใหญ่ๆนะคะ ซ้ายขวาเลยพี่พี่ขา นี่นะ หลวงปู่โอภาสีวัดพุทธบูชา นี่นะคะ รายการนี้นะน้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดนายางนะคะพี่พี่ขานี่และนี่นะนี่เหรียญนี้จะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่พี่ขานี่ ปีสองสี่เจ็ดสามนะพี่ๆจ๋า นี่นะหลวงพ่อแช่มนะคะเดี๋ยวดูหูห่วง หลักด้านหลังยันสวยๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้อทองแดงนะคะสวยๆเลยนะ นี่ดูนะคะดูนะพี่ๆจ๋า รายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆจ๋าวัดกลางบางแก้วนะนี่ รายการนี้จะเป็นพิมพ์ซุ้มกระจังนะคะพี่ๆขา นี่ดูด้านหลัง สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาสวยเลยนะดูนะคะ นี่นะ ดูหูห่วงนะคะพี่ๆขาปิ้นปิ้นออกมาเลยนะคะดูนี่นะคะ เป็นพิมพ์ซุ้มกระจังนะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญระฆังนะคะหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้จะเป็นนี่ เป็นน่าจะเป็นเนื้อ อืม ไม่แน่ใจ จะเป็นบล็อกสอชอนะพี่ๆค่ะ นะคะ เป็นพิมพ์ชอสั้นนะพี่ๆจ๋านี่นะคะสวยๆเลย นี่นะคะดูนะพี่ๆค่ะดูนะตัวหนังสือคมชัดนะคะ นี่นะ รายการนี้นะคะพี่ๆขาน้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสินนะคะวัดหนองเต่านะพี่ๆขา นี่เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนี่นะคะ ดูนะพี่ๆจ๋าดูหน้าเหรียญนะสวยๆกันเลยหรือว่าเหรียญนี้จะเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่ๆขาดูด้านหลัง ขอบนี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาคมชัดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะคะ นี่นะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นชินราชนะคะพิมพ์นมโตนะหลวงปู่สุขของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ๆค่ะ นี่นะชินราชพิมพ์นมโต นี่นะ ดูขอบนะพี่ๆค่ะดูขอบนะสวยเดิมเลยเก่าๆกันเลยนะคะดูเป็นขอบกระบอกเนาะนี่ขอบกระบอกนะคะพี่ๆค่ะดูนะ สวยเดิมเลยนะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะวัดบางพระนะคะพี่ๆค่ะนี่จะเป็นรุ่นโภคทรัพย์นะอัดกรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนี่ นี่นะจะเป็นรุ่นโภคทรัพย์นะพี่ๆขา หลวงพ่อเปิ่นนะวัดบางพระสวยๆเลยพี่ๆขาได้ไปปุ๊บนะเลี่ยมขึ้นคอสวยมากเลยนะคะเนี่ยรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นอ่าเหรียญเตารีดใหญ่นะคะหลวงพ่อทวดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่ๆขา นี่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเป็นพิมพ์เตารีดใหญ่นะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยค่ะพี่ๆขาดูนะเก่าๆกันเลยนะคะดูขอบเนี่ย เก่าๆกันเลย นี่นะ นี่นะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋าสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมหน้าใหญ่นะพี่ๆขา นี่นะคะ นี่ดูนะหลวงพ่อทวดนะคะ จะเป็นอ่าจะมีเส้นผ่าปากนะคะพี่ๆขาเส้นผ่าปากเนาะนี่นะคะอ่าชอช้างนะคะตรงชอช้างด้านล่างนะคะจะมีขีดขีดตรงกลางตรงชอช้างเนาะนะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมหน้าใหญ่ดูนะคะหูห่วงปิ้นปิ้นออกมานะคะปีศูนย์แปดนะคะจะเป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่พี่จ๋านี่นะคะ สวยเดิมเลยเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเนาะวัดช้างให้ นี่เส้นผ่าปากนะสวยๆเลยนะคะเป็นเนื้อกระไหร่ทองสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลเหรียญร้อยปีนะคะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจ้ะพี่ๆจ๋า เหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่น เป็นเนื้อกระไหร่ทองสวยๆเลยนะคะนี่ นี่ปีสองสี่หนึ่งสี่ถึงสองห้าหนึ่งสี่นะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญร้อยปีเนาะ นี่ดูขอบด้านข้างนะสวยๆกันเลย นี่นะคะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อแก้วนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่ๆจ๋านี่ นะคะ หลวงพ่อแก้วสวยเลยค่ะพี่ๆค่ะจะมีอ่า คล้ายๆเม็ดผดเนาะขึ้นที่ด้านล่างของเหรียญนะ ดูด้านหลังนะคะนี่ นะคะ นี่นะสวยเลย ปีสองสี่สามสี่นะพี่ๆจ๋าจะเป็นภาพปิดตาอยู่ข้างหลังนะ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขาสวยเลยนะดูนะคะ รายการนี้นะน้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญป้องอ้อยนะคะเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะคะวัดกลางบางแก้วจ้า นี่นะเป็นเหรียญป้องอ้อยนะพี่ๆขาสวยเลยนะคะ นี่ดูนะ ปีหนึ่งแปดนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อทองแดงลมดำเนาะ นี่นะดูขอบด้านข้างนะคะนี่ดูนะ นี่ดูนะคะนี่นะสวยเดิมเลยเก่าๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะอ่าน้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะคะวัดหรงมนจ้าพี่ๆขาเป็นเนื้อทองแดงลมดำเนาะ นี่นะคะจะมีเส้นคล้ายๆขนแมวนะคะอยู่ทางปากนะ หลวงพ่อเขียววัดหรงมนปีหนึ่งสามค่ะพี่ๆขา นี่นะ สวยเดิมเลยค่ะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะเก่าๆเลยค่ะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทจากพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จวัดละคังจากพี่ๆขาด้านหลังจะเขียนว่าบวรวิจิตรนะ นี่นะคะจะมีอักขระเนาะ อยู่ที่อ่าเหรียญ นี่นะคะ สมเด็จวัดระฆังมวลสารแน่นๆเลยจ้ะพี่ๆขานี้นะคะเก่าๆเลย นี่นะคะ นี่นะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาเก่าๆกันเลยนะคะมวลสารแน่นๆเลย ดูด้านข้างนะพี่ๆจ๋าเห็นเด่นชัดกันเลยเนาะ นี่นะคะสวยเลยรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะพี่ๆจ๋านี่ดูนะคะ เก่าๆเลยพี่ๆขาเก่าๆหูยันยานเลยนะคะพี่ๆขาหูยันยานเลยเนาะ นี่นะคะ สวยเลยพี่ๆจ๋านี่ดูใต้ฐาน มีรอยตัดช่อนะพี่ๆจ๋า นี่นะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะพี่ๆค่ะดูนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นี่ มีจานด้านหน้านะคะจานด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขาหลังเรียบเนาะ หลังเรียบแต่มีจานด้านหลังนะคะดูขอบด้านข้างเป็นขอบสวยๆเลย ดูนะดูขอบนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ ปีสองสี่หกหกนะคะพี่ๆขาดูนะ นี่หูห่วงใหญ่ๆปิ้นๆเลยนะ เม็ดไข่ปลาล้อมรอบเลยนะคะด้านหลังเนาะนี่นะ ดูนะคะดูขอบด้านข้างนะพี่ๆขาสวยเดิมเลย สวยๆกันเลยนะรายการนี้นะคะพี่ๆขาน้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันค่ะสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆขาปีศูนย์สองเนาะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขานี่เขียนว่าหลวงพ่อพระอุปชาเอียนะนี่ เก่าๆหูกลางๆกันเลยพี่จ๋า นี่ดูยันด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะขอบด้านข้างก็สวยนะ ตัวหนังสือคมๆชัดๆกันเลยนะพี่ๆจ๋านี่ดูนะคะดูนะ รายการนี้นะคะน้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงพ่อเกษมเขมมะโก นะคะหลังหนูนะพี่ๆจ๋า เนี่ยจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะเนี่ยโชคดีตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ด้านหลังหนูนะ ปีสามสองนะคะพี่ๆขานี่สวยเดิมเลยนะ นี่นะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะวัดโป่งกระสังนะคะพี่ๆจ๋านี่ เหรียญนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆขารุ่นหนึ่งนะ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่ๆจ๋า นี่นะปีหนึ่งเก้านะคะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง ดูขอบด้านข้างนะคะพี่ๆจ๋าหูห่วงปิ้นๆกันเลย นี่นะคะ รายการนี้นะพี่ๆจ๋าน้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นปิดตานะคะปิดตาหลวงปู่โตะนะพี่ๆจ๋าวัดประดูชิมพีนะ นี่อัดกรอบ อ่าอัดกรอบให้เรียบร้อยนะพี่ๆจ๋าด้านล่างจะมีเนี่ย ตะกรุดสองดอกนะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อผงใบลานนะ นี่นะคะ ปิดตาหลวงปู่โตะ นี่นะคะอัดกรอบให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆขากันน้ำอย่างดีเลยเนาะสวยเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังนะพี่ๆจ๋าหลังยันสี่นะ นี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขานี่ด้านหลังเป็นยันสีนะคะพี่ๆจ๋าสวยเลยนะนี่ นี่นะคะดูขอบด้านข้างนะสวยๆกันเลยจ้าพี่ๆขานะคะ นะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงนะคะวัดสองพี่น้องนะคะพี่ๆจ๋า นี่หลวงพ่อเนียง ปีสองสี่หกแปดนะพี่ๆขาดูนะ นี่นะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขานี่นะคะ หลวงพ่อเนียง นี่นะคะดูนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ นี่ปอปลายาวเลยนะคะพี่ๆขาปอปลายาวเลยเนาะ นี่ดูสระโอนะพี่ๆขายาวเลยนะคะ ดูนะสวยเลยค่ะพี่ๆขาดูนะคะดูนะ หลวงพ่อเนียงนะคะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลย นะ รายการนี้นะคะน้องขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้อมนะคะวัดโพธาวาสจ้ะพี่ๆขานี่ เป็นเนื้อทองแดงนะปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะ นี่นะคะสองสี่เจ็ดศูนย์เห็นชัดเลยหลวงพ่อก้อมนะวัดโพธาวาสดูด้านหลังนะคะเป็นหูเชื่อมนะนี่นะ อักขระสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะอักขระสวยๆเลยนะ ดูขอบด้านข้างนะเป็นขอบกระบอกนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะขอบกระบอกนะ รายการนี้นะคะน้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญร้อยแปดปีนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะด้านหลังจะเป็นพรมสี่หน้านะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆกันเลยนะนี่ ปีสองห้าสี่ห้านะพี่ๆจ๋านี่ ด้านหลังจะเป็นพรมสี่หน้านะพี่ๆจ๋าหลวงปู่หมุนเนาะสวยเดิมเลยเก่าๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญพรมสี่หน้านะหลวงปู่ดูนะคะวัดสะแกนะคะพี่ๆค่ะ นี่ดูนะ เหรียญพรมสี่หน้านะคะสวยทั้งสี่หน้านะหลังเรียบนะคะพี่ๆจ๋านี่ เป็นเนื้อทองแดงนะคะเก่าๆดูนะคะพี่ๆขาดูนะ นี่นะคะสวยเดิมกันเลยนะ นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเนาะค่ะพี่ๆขาดูให้ชอบก่อนนะคะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะถูกใจรายการไหนนะคะองค์ไหนนะสามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะคะ ส หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สอง พี่ๆจ๋าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถอ่า add ไลน์น้องมาได้นะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยที่ต้นนุ่นนะคะ แล้วตามด้วย สองห้าสามศูนย์ นะอ่ายังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจนะคะ ให้ร้านของเราเนาะ อย่าลืมอ่านะร้านของเราเก็บเงินปลายทางนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางจะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ยังไงฝากอุดหนุนนะคะ ร้านของเราด้วยร้านของน้องด้วยนะคะ พี่ๆขาเนาะเดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้น้องลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ